ถูกส่งลงสนามนาที หกสิบห้า ทีมกำลังเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ลิเวอร์พูลต้องการประตูจุดเปลี่ยนพลิกแซงเลสเตอร์ ห้านาทีให้หลังวาตารุเอนโด ผ่านบอลโล่งๆหน้าหัวกะโหลก ภาพต่อเนื่องหมอนี่จับบอลหนึ่งครั้ง พร้อมกับแต่งบอลอีกหนึ่งจังหวะ รู้ตัวอีกทีเขาจัดการวางเท้าซัดโป้งเดียว บอลพุ่งเสียบใต้คานชนิดสมบูรณ์แบบทั้งน้ำหนักและทิศทางจนโกคู่แข่งหมดสิทธิ์เซฟ ใช่ครับ โดมินิกโซบอสไลยิงไกลสุดสวย พาหงแดงพลิกแซงจิ้งจอกสีน้ำเงิน สองหนึ่ง วินาทีนั้นเชื่อว่าเดอะค็อปในแอนฟิลด์หรือแม้แต่แฟนบอลที่ดูเกมผ่านหน้าจอถ้าไม่ตกตะลึงตาลุกวาวก็ต้องเผลอหลุดอุทานลูกยิงโซบอสไลกันบ้าง จะว่าไปสำหรับลิเวอร์พูลพวกเขาไม่มีนักเตะจอมยิงไกลมานานมากๆแล้ว กล่าวคือตั้งแต่สตีเวนเจอราร์ดโบกมือลาทีม ก็แทบไม่เคยเห็นใครวางเท้ายิงได้ระห่ำทรงพลังแบบนี้ครับ ผมไม่จำเป็นต้องบอกเขาให้ยิง โซโบรู้ดีกว่าผมว่าเขามีทักษะยอดเยี่ยมแค่ไหน คุณก็เห็นนี่ประตูนั้นสวยจัดๆบอลพุ่งแรงอย่างกับระเบิด โอเคในเกมพรีเมียร์ลีกคู่แข่งพยายามจับตายเขา นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมโซโบถึงยังยิงประตูลักษณะนี้ในลีกไม่ได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาได้ลองส่องจังๆ โอกาสที่บอลพุ่งเข้าประตูจะมีสูงมากๆ เยอร์เกนคล็อปกล่าวชื่นชมลูกทีมคนใหม่หลังจบเกม ความจริงไม่ใช่แค่คล็อปที่ออกมาพูดถึงประตูสุดสวยของโซบอสไลเท่านั้น ทว่าใน ไอ จี กัปตันฮังการียังเต็มไปด้วยคอมเมนต์ซูฮกจากเพื่อนร่วมทีม ไม่เว้นแม้แต่จูดเบลลิงแฮมมิดฟิลด์ฟอร์มแรงจากเรอัลมาดริดยังเข้ามาแสดงความเห็นกับเขาด้วย จากความเป็นไปนอกสนาม ตัดกลับมาที่โดมินิกโซบอสไลกับช็อตยิงไกลใส่เลสเตอร์ ความพิเศษของประตูนี้คือทั้งก่อนและหลังส่งบอลซุกตะข่าย ทุกท่วงท่าแอคชั่นภาษากายของโซบอสไลดันไปละม้ายคล้ายกับตำนานอย่างสตีเวนเจอราร์ดอย่างกับสำเนาถูกต้องกันมาเลยครับ จะท่ายิงช็อตวางเท้าอัดเต็มข้อบอลพุ่งแรงนอกกรอบอันเป็นซิกเนเจอร์ของสตีวี่ภาพต่อเนื่องกับท่าฉลองประตูวิ่งไปกระโดดสาใจต่อหน้าเดอะคอปบนสแตนกระทั่งสไตล์การเล่นฉบับกองกลางไดนาโมวิ่งสู้ฟัดไม่มีหมดที่ทำเอาหลายคนหวนคิดถึงตำนานกัปตันคนเก่าไหนจะเสื้อเบอร์แปดและรอยสักที่โซบอสไลสลักไว้บนท่อนแขนซ้ายเป็นภาษาฮังการีนแปลไทยว่าพรสวรรค์คือของขวัญจากพระเจ้าแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปราศจากความตั้งใจและความอ่อนน้อมถ่อมตนมันก็ไร้ค่าประโยคดังกล่าวคือคติประจำใจที่สตีเวนเจอราร์ดเคยกล่าวไว้เมื่อหลายปีก่อนใช่ครับโซบอสไลยึดถือสตีวีจีเป็นไอดอลต้นแบบมาโดยตลอดและรอยสักที่แขนซ้ายคือหลักฐานชัดเจนว่าเขามีเจอราร์ดเป็นแรงบันดาลใจก่อนจะย้ายมาสวมเสื้อลิเวอร์พูลซะอีกสำหรับโดมินิกโซบอสไลถึงวันนี้ต้องยอมรับว่าเจ้าตัวกลายเป็นขวัญใจเด็กหงส์อย่างรวดเร็วครับคือแม้จะเพิ่งย้ายมาร่วมทีมช่วงซัมเมอร์แถมฟอร์มการเล่นพรีซีซั่นยังดูขาดขาดเกินเกินหลายครั้งหลายหนโซบอสไลตามไม่ทันเพื่อนร่วมทีมณวันนั้นคงไม่มีใครคาดหวังว่ามิดฟิลด์ฮังการีนจะเข้ามาสร้างความแตกต่างหรือยกระดับแผงกองกลางแบบปุ๊บปั๊บหากแต่เมื่อฤดูกาลเปิดฉากฟาดแข้งโดมินิกโซบอสไลกลับโชว์ฟอร์มเก่งปรับตัวเข้ากับแท็กติกชนิดที่เขากลายเป็นกำลังหลักจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญของทีมไปแล้วคือฤดูกาลผ่านพ้นรวมทุกถ้วยแปดนัดโซบอสไลฉายแววคุ้มค่าตัวหกสิบล้านปอนด์ทุกเพนนีละ ด้วยความเป็นไปทั้งหมดไม่แปลกที่เด็กหงจะตื่นตาตื่นใจไปกับฟอร์มในสนามและหลงรักมิดฟิลด์คนใหม่อย่างโดมินิกโซบอสไลภายในระยะเวลาเพียงไม่กี่เดือนครับ